ในเรื่อง vision นะครับ ผมคิดว่าปตท.จะต้องสร้างความแข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และปตท.จะต้องเติบโตในระดับโลกนะครับ โดยที่ทั้งสองเรื่องนี้ จะต้องเอาแนวคิดเรื่องความยั่งยืนมาใช้นะครับ คือจะต้อง มีการสร้างความสมดุลนะครับ ระหว่างเศรษฐกิจ หมายความว่าก็ต้องมีกำไรสังคมก็คือต้องให้สังคมแข็งแรงไปด้วย แล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ เราต้องดูแลสิ่งแวดล้อมให้ดี เริ่มจากเรื่องการทำธุรกิจนะครับ เราก็ต้องเอาแนวคิดเรื่องความยั่งยืนมาใช้ ธุรกิจก็ต้องสร้างกำไร แต่กำไรต้องเหมาะสมและยั่งยืนนะครับ ไม่มองกำไรระยะสั้น นะครับ และธุรกิจเหล่านี้ ก็ต้องเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย ช่วยสังคมนะฮะ ช่วย SME นะครับ แล้วก็ช่วยเศรษฐกิจภาครวมของประเทศ ให้เจริญเติบโตให้แข็งแรงด้วย การลงทุนของปตท.เนี่ยก็ต้องดูความเปลี่ยนแปลงต่างๆของโลกให้ดี โลกในปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้าง dynamic มันมีทั้งเรื่อง geopolitics นะฮะ เรื่องสภาวะเศรษฐกิจ demand supply mega trend ต่างๆของโลกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมัน dynamic มากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคล่องตัวนะฮะ ต้องมี agility นะครับ อะไรที่ดีๆเราก็ต้องไม่ช้านะครับ ต้องตัดสินใจได้ต้องลงทุน แต่อะไรที่เมื่อก่อนอาจจะดีนะครับ หรือธุรกิจที่อาจจะไม่ perform เราก็ต้องมีความกล้านะฮะที่จะออกจากมันนะครับ ลดการลงทุนหรือ exit เนี่ยนะครับ โดยชาญฉลาดนะครับ แล้วก็รวดเร็ว เรื่องความสร้างความมั่นใจให้กับ stakeholder ก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ เราต้องสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนนะครับ ให้กับสังคม ให้กับภาครัฐ แล้วก็ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับปตท.ทั้งหมด ซึ่งเราจะสร้างความมั่นใจเหล่านี้ได้เนี่ย เราต้องมีความโปร่งใสนะครับ โปร่งใสทั้งในแง่การทำธุรกิจ ในแง่การลงทุน ทำอย่างจริงจังนะครับ ในเรื่องบรรษัทภิบาล เพื่อสร้างความมั่นใจเหล่านี้ให้เกิดขึ้นและเกิดอยู่อย่างยั่งยืน อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องคนนะครับ ปตท.เป็นองค์กรชั้นนำนะครับ มีบุคลากรที่เก่ง มีความรู้ความสามารถนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือ สร้างพลังให้เกิดความร่วมมือกันนะครับ ร่วมมือร่วมใจกันให้ปตท.เนี่ย ผ่านพ้นนะฮะสภาวะ การเปลี่ยนแปลงต่างๆของโลกเนี่ยให้ไปได้ด้วยดี ให้ร่วมกันทำปตท.ให้แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตไปในระดับโลกได้อย่างยั่งยืนครับ